โดดสิก๊อฟ
ใจเย็นพี่ใจเย็นยังไม่
เอ๊ให้ก๊อฟนำร่องว่ะ
สายไงเราสุดสายไง
โดดแล้วเด้อบ่แมนยังบ่โดดอีกอะ
พี่ผมยังอยู่หน้าล็อบบี้อยู่เลย
เกิน
เครื่องรบกวนสัญญาณมือถือเออ
เฮ้ย ปืนลั่นปืนลั่นปืนลั่น
อะไร
เก็บไว้ก่อนก็ได้เฮ้ย เย็ดเป็ด
โอ้ยเหี้ย ตื่นแบบ
อาร์ พี จี โคตรเยอะเลย
เออ
พี่โลโก้จนคอมพี่เสียสองรอบแล้วอะ
ไป โก้หายไปน่าจะประมาณพศหกหกศูนย์ได้มั้ง
ใช่พี่
โอ้โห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 
น่าจะหายไปช่วงมันสองห้าสี่ศูนย์สองห้าสี่หนึ่งนี่แหละประมาณนั้นแหละ
เอ้ยนั่นผู้ใหญ่ลีตีกองประชุมปะวะ
ใช่
ยังไม่ยังบ่ทันเกิดเลย
ใครเจอพยาบาลมั่งอะ
เฮ้ยในเกมมีพยาบาลด้วยเหรอขาวๆเลยนะ
มีใครเจอท่อบอกด้วยนะพี่มีกุญแจ
เฮ้ยเอ้ยไมเคิล
ไอ้สัตว์เฮ้ย ยิงแม่งเลยอ่ะเฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ย
ต้นไม้ต้นไม้ ต้นไม้เออสวย
เอาว่ะหนึ่งสนับสนุนว่ะเฮ้ยเอ้ยกูตื่นตื่นเลยคนยิงตายกัน
ขนาดนั้นเองเจ้าเหรอ
พี่โดนพี่โดน
ผมยิงให้อยู่ตาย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 ใครขี่รถก็ได้
เหมือนรัดคิวเขาเลย
ก็มีเมียใหม่แล้วเหรอ
อะไร
อะไรนะ
โก้ลืมรูพี่แล้วเหรอ
พี่รูอะไรวะ
ดู love love you ไง
ผมยังจำพวกพี่ได้สุดหัวใจนะ
โก้พี่เข้า
พี่ก็คิดถึงโก้มากเหมือนกัน
โอ้โหใครยิงกู
เฮ้ยโก้ทำไรอ่ะ
พี่กับเมีย
ยิงยิงหัวดิวะเนี่ย
ก็ไม่ทำงานเหรอ
ร้านเขาปิดการ
ร้านเขาปิดกิจการ
ร้านเขาปิดการ
อยู่หน้าวันนี้ไม่ใช่ตั้งหลักก่อน เอาไปสองคันไหมล่ะใครขับพี่ขับเหรอ
พี่พี่เชื่อมั่นในตัวผม
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งกูนั่งหน้าดีกว่ากูนั่งหน้าดีกว่ากูนั่งหน้าดีกว่า
อย่าไปเชื่อไอ้โก้โก้กับรถอ่ะ
ฝั่งฝั่งตรงข้ามมีเสียงปืนพี่
อุ้ยฝั่งซ้ายก็มี
เฮ้ยเราขึ้นที่สูงกันดีกว่าวะ โก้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 อีหยัง โก้คือไงเอากูว่ากูลงจากรถมาได้ โอ้จบละโก้ขับรถฟั่มอ่ะพากูชิบหายแล้วกูคิดดีวเนี่ย
ก็
อุ้ยอุ้ยโดนปืนโดนปืนพี่ อุ้ยเยอะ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 
เหี้ยแล้วหายแล้วพี่
เฮ้ยเฮ้ยรถรถเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับ
ขวาหรือซ้ายขวาหรือซ้าย
มันล็อกได้ไงวะ
พี่เดี๋ยวผมเสียวพี่เดี๋ยวค่อยๆพี่ผมเสียวพี่
เจ็บหนึ่ง
เพื่อนอยู่ห่างเราต้องวิ่งไป support เพื่อนดิ ใช่พี่ support โก้ได้ไงเขาก็ยิงกันอยู่
อุ้ยพี่นี่มันบอกมันบอกพี่มามาได้มาได้ตอนได้
ให้ให้เข้าขวาหรือเข้าซ้าย
เข้ามาซ้ายผมพี่โดน
เล็งไว้หน่อยเล็งไว้หน่อย
เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
เล็งเล็งแล้วคลิกเมาส์ไว้หน่อยจะได้รู้ตำแหน่งเล็งแล้วคลิกกลางเมาส์เออโอเค
พี่พี่พี่ตรงข้ามผมเลย
โอเค
ให้เรา
ต้นไม้อะเล็งไว้เลย
พี่อยู่ข้างบนพี่อยู่ข้างบนพี่อยู่ข้างบน
ไปอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
อุ้ยสไนบ้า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 นมีสไนบ้านหน้าผมมีสไน
เดี๋ยว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
วิ่งข้ามถนนมาชาร์จ มาชาร์จก๊อฟชาร์จก๊อฟก๊อฟแล้ว
เขาวิ่งขวาเขาวิ่งขวาเขาวิ่งขวาเขาวิ่งอ้อมขวาระวังเจอหน้า
ตัวชาร์จเจ็บตัวชาร์จเจ็บตัวชาร์จเจ็บแล้วตัวชาร์จเจ็บ ตัวชาร์จพี่
ระเบิดไฟพี่มันเล่นอ่ะมันเล่นระเบิดไฟ
โอ้หลังเข้าพี่เดียว เดี๋ยวพี่
ติ๊กไว้หน่อยติ๊กไว้หน่อยติ๊กไว้หน่อย เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ
น็อก
พี่เดี๋ยวหลังเข้าพี่
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนโดนโดน
มีตัวมีตัว
เจ็บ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 
ตัวเดียวกันปะวะ
ตัวเดียวกันพี่ตัวเดียวกันตัวหลังเข้า
น็อกสองว่ะ
สองหนึ่ง
กลับมาก่อนกลับมาก่อนตัวนี้วิ่งซ้ำตัวนี้วิ่งซ้ำ
พี่ไม่ได้ไม่ได้ผมโดนล้อมผมโดนล้อม
เดินเข้าด้านหลังเดินเข้าด้านหลัง ท็อปท็อปท็อปหลังเข้า
โอ้โหเฮียแม่งเอียงใส่ด้านหลังเลยว่ะ
โดนเข้าด้านหลังเลยอะก็
เข้าหลังรู้หัวใจเลยเยดบอลเล่นบ้าง
เล่นครับ
บอลต้องค้างชื่อโก้ก่อนเดี๋ยวโก้เดี๋ยวให้เล่นด้วย
โอ้ เป็นไงก็เท่ปะ
ไม่ได้
เย็ดเค สองตี้ สองตี้เข้าหลัง